บัวใส ก็มานอนคู่กันนี่แหละ ฮะ ติ จะไปถ่าได้ใจเหล็ก อันโลเล่ อันประสาทอะไรจักว่า <laughs> เอาอีหยังแน่นอนกับยายเล็กบ่ได้เด้ สิไปตั้งหวังกับยายเล็กจั่งซั้นจั่งซี้บ่ได้เด้ มาโดยลำพังตัวเองโลดเด้อ <laughs> สมถะกับวิปัสสนาก็เป็นของคู่กัน ทีนี้พวกเฮาก็คือเน้นย้ำคำว่าทรงอารมณ์อันเป็นกุศล หรือทรงฌานนั่นเอง เน้นย้ำจั่งซี้ล่ะ ส่วนวิปัสสนามันสิค่อยเกิดขึ้นดอก คือความรู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงของเจ้าของเองนั่นแหละ เอิ้นว่าให้ทุกคน ความคิดทั้งหลาย ถ้ามันอิหยังบ่ทันออก คิดบ่ทันออก บ่ทันรู้แจ้ง ก็อยู่ในคำบริกรรมภาวนาไปก่อน ให้พุทโธอยู่จั่งซั้นแหละ พุทโธได้เบิดทุกลักษณะอาการ ยืนเดินนั่งนอน ทำการทำงาน กินข้าวกินน้ำ เข้าห้องน้ำ ได้ทั้งนั้น ให้พุทโธไปเรื่อยๆ มีเวลามานั่งสมาธิจั่งซี้ เฮาก็จั่งตีคู่กันกับจับลมหายใจอยู่แล้ว เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ถิ่มบ่ได้เด้ ในหลักการกรรมฐานทั้งเบิดนี่ ถิ่มลมหายใจบ่ได้ <coughs> แต่ว่าตอนที่เฮาไปทำการทำงานอยู่นั่นน่ะ ให้เฮาภาวนา จับคำบริกรรมพุทโธไว้เรื่อยๆ ป้องกันความฟุ้งซ่าน คิดคือกัน ทั้งคิดพุทโธนั่นแหละ เป็นเครื่องบังคับบ่ให้มันชินในการไปคิดเรื่องอื่นๆ เรื่องความซังผู้นั้น ความฮักผู้นี้ อยากได้นั่นอยากได้นี่ ฝึกหัดอยู่ผู้เดียว อยู่กับคำบริกรรม อยู่กับเจ้าของเอง <laughs> ตามธรรมดาแล้ว คนตั้งแต่พวกเฮาบ่ทันได้เข้าใจธรรมะ บ่ทันได้มายินได้ฟังธรรมะ ตั้งแต่ตื่นขึ้น คิดหาแต่เงินนั่นแหละ คิดหาผู้นั้นไปหาผู้นี้ สิไปไฮ่ไปนา ซังผู้นั้น จั่งซั้นจั่งซี้ คิดไปเนาะ บัดนี้รู้จักแล้วว่าทุกคนมันก็ทุกข์เพราะว่าความคิดนั่นแหละ สุขก็สุขเพราะว่าความคิดนั่นแหละ มีแต่ความเข้าใจผิดทั้งเบิดนั่นแหละว่าสุขกับทุกข์ แต่ที่จริงคือความอยากกับความยึดของเจ้าของเอง รู้บ่เท่าทันวัฏฏะสังขาร ความหมุนวนเวียนไปเวียนมาของความคิดนั่นเอง วัฏฏะแปลว่าหมุน แปลว่าวน แปลว่ารอบ หมุนรอบวนเวียนตั้งแต่ในความคิดนั่นเอง สังขารเฮาเอาจิตตสังขาร วัฏฏะสังขาร ความหมุนไปหมุนมาของความคิดเจ้าของเอง สุขมั่งทุกข์มั่งก็ความคิดนั่นแหละ ยึดไว้อยากไว้ก็ดี <coughs> แต่นั้นเฮาอยากเรื่องใดก็ซ่าง ยึดเรื่องใดก็ตาม ย่อมทุกข์กับเรื่องนั้นแหละ ทุกข์กับเรื่องนั้น ยึดคนนั้นก็ทุกข์กับคนผู้นั้น เมื่อคนผู้นั้นเปลี่ยนแปลงไปสลายไป คำว่าเปลี่ยนแปลง บ่ทันได้ถึงขั้นตาย แต่กี้ว่าเขาดีเนาะ เฮายึด เฮาไปฝากความหวังไว้กับเขา บัดนี้เขาเฮ็ดบ่ถูกใจเด้บัดนี้ นั่นแหละเปลี่ยนแปลงละ บ่ถูกใจ ก็เลยว่าเขาบ่ดี <laughs> แม้กระทั่งว่าสุดท้ายแล้วเขาอาจสิตาย หรือเฮาสิตายจากกันแหม ก็เลยว่ายึดกับสิ่งใด ติดกับบุคคลใด สิ่งของอันใดก็ซ่าง เฮาก็สิทุกข์กับสิ่งนั้นแหละ พูดถึงบุคคลสิ่งของ แม้กระทั่งว่าเด้อ มาปฏิบัติธรรมแล้ว ก็ยึด ก็ติด ก็อยากในความสงบ ก็ทุกข์กับความอยาก กับความยึดในความสงบก็มีเด้ เอ้ย มื้อนี้บ่เป็นคือมื้อนั้น วนไปเวียนมาเด้ เอิ้นว่าขนาดอยากในทางธรรม แล้วก็ไปยึดในทางธรรม มันก็ยังเฮ็ดให้กังวลหงุดหงิดได้ เห็นบ่ ยึดหยัง ยึดความสงบ ติดสงบ จั่งซี้ จักมันเป็นจั่งใดความสงบ ในความคิดของคนผู้นั้นเด้ เพราะว่าบ่ได้รู้เท่าทันวัฏฏะสังขาร อยากว่าวนไปเวียนมาในความยึดตัวนั้นเอง บ่รู้ทันมัน นี่ก็เป็นวัฏฏะสังขารอีกอันหนึ่งคือกัน โดยธรรม <coughs> อยากเป็นแบบนั้น อยากคืออาการนั้น คือมื้อนั้นนะ แล้วก็คิดหาอันเก่านั่นแหละ อยู่ในอดีตนั่นแหละ บ่ได้อยู่ในปัจจุบันเด้ พวกเจ้าเคยเป็นบ่ล่ะ เนาะ เฮ้ย มื้อนั้นนะนั่งคัก เพิ่นพาออกเร็วแท้ ว่าซั่น ใจทั้งหัว <laughs> คือนั่งคราวเดียวหนึ่งมาแล้ว ว่า เนาะ ติด จักบ่ล่ะ นั่นน่ะ เอิ้นว่ายึด คือนั่งคราวเดียวหนึ่งออกแหละ เร็วแท้ ว่าเด้ บัดมื้อใดอันเจ้าของบ่เป็นแบบนั้น คือบ่สงบ เฮ้ย จักยามใดสิมา ก็ว่าเด้ แม่นบ่ล่ะ <laughs> คือโดนแท้หึ ยายลมก็ฮีตาเบิ่งเด้ <laughs> ยายลมก็ดี แงกพุ้นแงกพี้ หลีตาเบิ่งผู้นั้น หลีตาเบิ่งผู้นี้ เว้ย หลีตามาเบิ่งทางข้อยโพโวอยู่ซ้ำเนาะ คือยังบ่หนีจากนี่เด้ <laughs> คือยังนั่งเบิ่งอยู่เลยนี่เนาะ มืนตาเบิ่งพ้อซ้ำ <laughs> จั่งซั้นล่ะ ติดความสงบ ยึด อยาก แล้วก็ยึด อยากให้มันเป็นแบบนี้แบบเก่าซั่น บ่ได้รู้จัก เรียกว่าวัฏฏะสังขาร มันก็เวียนไปจั่งซั้น อย่าไปยึดมันแหม สงบก็ซ่าง บ่สงบก็ซ่าง กูสิอยู่กับลมหายใจนี่ จักก็ล่ะ อยู่ในลมหายใจนี่ คือความไปยึดมันเด้ อุ้ย ยามใดสิเป็นจั่งซั้น ยามใดเครียดซ้ำ <laughs> เลยเครียด <coughs> นั่นแหละ ยึดกับอยาก อันเดียวกันนั่นแหละ อยาก บัดนี้ก็เพิ่นสิไล่อาการของคำว่าอยากมา คือยึดนั่นเอง ในอุปาทานสี่นั่นเอง นั่นคืออาการอยาก ความยึดมั่นถือมั่นในความอยาก ในทิฏฐุปาทาน ในอัตตวัตถุปาทาน สีลัพพตุปาทาน กามุปาทาน สี่อย่างอาการมัน <coughs> เฮาต้องอยู่แค่ว่ากับลมได้พอ บ่ต้องไปอิหยังอีก อยู่กับลม หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ อยู่พอส่ำนั้นแหละ ฉะนั้นสมถะ คือการควบคุมจิตบ่ให้มันคิดไปต่างๆ นานา ก็เลยว่าให้มันอยู่กับลมหายใจกับคำบริกรรมไว้ เป็นของคู่กัน ส่วนวิปัสสนาคือการพิจารณาหาความจริงนั่นน่ะ หลายๆ อย่างมันสิมากระทบให้เฮาคิด ให้เฮาถอด ให้เฮาถอนเองดอกนา กระทบจริง ตอนแรกก็อาศัยการคิดว่ามันสิเป็นจั่งซั้น มันสิเป็นจั่งซี้ ตามได้ยินได้ฟังซะก่อน สิรู้ทันหรือบ่ทันขึ้นอยู่กับการกระทบเด้ การกระทบ คือจั่งตาเฮาเห็น ถ้าคนเป็นตาซังสูนขึ้นโลดเนาะ นั่นแหล้ว ทันบ่ล่ะ บ่ทัน หยุดความคิดบ่ทันล่ะ อันนั้น เกิดอารมณ์โลด แต่หยุดความคิดบ่ทัน เกิดอารมณ์ปึ๋งขึ้นมาทันที เฮ้ย ซั่นกูซังอีห่านี่ว่าเด้ ขนาดแม้แต่กระทั่งคนมาวัด ห่าละคน กูบ่ไปดอก กูซังอีนั่นก็ว่าเด้เนาะ <laughs> ถ้าอีนั่นมากูบ่อยากไปก็ว่าเด้ มึงดูหั่นน่ะ มันเป็นนำผู้อื่นบ่ เจ้าของสิสุขหรือสิทุกข์ก็เลยเนาะ เจ้าของสิสงบหรือบ่สงบก็เลย มาเฮ็ดเอาหยังแบบนั้น มาเฮ็ดเอาซังคนติ <laughs> มาเฮ็ดเอาซังคน ถ้าผู้นั้นมาดีเนาะ ผู้นี้มาเป็นตาซังเนาะ เนาะ ไปจั่งซั้นเด้ <coughs> จั่งว่า ความอยากและความยึดนั่นแหละ ที่เฮ็ดให้คนเฮาทุกข์เวียนไปในวัฏสังขาร ก็เวียนไปในนั่นแหละ เคย วัฏฏะก็วน สังขารคือความคิดนั่นแหละ <coughs> ที่พวกเฮาได้ยินได้ฟังอยู่ อนิจจา วต สังขาราเนี่ย ความคิดทั้งหลายที่เป็นของหมุนเวียนไปไม่เที่ยงแท้แน่นอนเนี่ย อนิจจา วต สังขาราเนี่ย มีความเกิดขึ้นแล้วก็ดับเป็นธรรมดา อุปาทวยธัมมิโน แล้วก็อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติเนี่ย เตสัง วูปสโม สุโข เพิ่นก็ว่าความเข้าไปสงบระงับดับสังขารนั่นแหละเป็นสุขอย่างยิ่ง สงบระงับดับสังขาร ก็ดับความคิดนั่นแหละ หยุดความคิดให้มันได้ ต่อไปมันสิเป็นเองอีกอย่างหนึ่งดอกนา ตามธรรมดาแหละคือพวกเฮาหายใจแหละ แต่ว่าบ่เคยคิดถึงลมหายใจจักเทื่อเนาะ ความคิดก็คือการเกิดขึ้นอยู่เสมอ ถ้าบ่มีสติมารู้มาหยุด ความคิดก็บ่ฮู้จักได้ว่ามันคิดอยู่ตลอดเนาะ นั่นแหละจั่งว่าธรรมสิเป็นเครื่องแบ่ง เครื่องแยก เครื่องแยกแยะในความผิด ในความถูก ในความหลายๆ อย่าง ที่พวกเฮามาฝึกหัดปฏิบัติกันอยู่เนี่ย แต่ว่าที่เฮาเน้นอยู่นี่ก็คือว่าเอาตามที่เจ้าของสามารถกระทำได้ ธรรมมีความหยาบ มีความละเอียด มีความปานกลาง ต่างกัน หีนังวา ปณีตังวา ต่ำหยาบ ปณีตังวา คือประณีต ความละเอียดนั่นเอง อัชฌตังวา มีทั้งภายนอก พหิตังวา ทั้งภายใน จั่งว่าบัดนี้ ถ้าเฮาไปไล่อีกก็เหตุปัจจโย อารัมมณปัจจโย ทั้งภายนอกและภายในก็ซ่าง สำคัญคือว่า ทุกอย่างย่อมเกิดขึ้นแต่เหตุ เหตุปัจจโย อารัมมณปัจจโย อารมณ์เป็นปัจจัย เป็นอารมณ์ ความรู้สึกของเฮาเอง อารมณ์ความรู้สึก ในความเกลียดและความชัง หรือความชอบ ความพอใจนั่นเอง อธิปติปัจจโย เป็นใหญ่ที่สุด คืออารมณ์นั่นเอง อธิปติปัจจโย อนันตรปัจจโย มากมายสารพัน <coughs> สหชาตปัจจโย เกิดพร้อมเด้ ที่เฮาบ่ทันมันคือว่ามันเกิดพร้อม สหชาติ สหชาตปัจจโย นิสยะนั่น อุปนิสยะ คนเฮามันชินกับนิสัยจนเกิดกลายเป็นอุปนิสัย ก็บ่อยากให้เป็นอุปนิสัยในทางตัณหา ก็พยายามรู้เท่าทันความคิด แล้วล่ะ พวกเจ้าว่าสุขกับทุกข์มันเกิดจากไส ถ้าบ่แม่นความคิดพวกเจ้าเองเนาะ คิดหยัง คิดยึดนั่นเอง สัญญาที่มันมีเคยไว้แล้วนี่ มันเต็มอยู่ในนี่ ผัสสะก็แม่น ธรรมารมณ์ก็แม่น อารมณ์ความรู้สึกที่มันยึดไว้แล้ว ในทิฏฐุปาทาน เอาความคิดเห็นของเจ้าของเป็นใหญ่ ในอัตตวาทุปาทาน ถือตนเจ้าของเป็นใหญ่ ถือตนถือชาติถือตระกูลรวมไปพุ้นล่ะ สีลัพพตุปาทาน เอาสิ่งที่เจ้าของเคยเฮ็ดเป็นใหญ่ สีลัพพต และกามุปาทาน เอาความยินดีพอใจ หรือเอาความถูกใจเจ้าของเป็นใหญ่เด้ คำว่ากามุปาทาน คือมันแปลได้ยิ่งกว่านั้นอยู่ หลายกว่านั้น ละ บางคนแปลเอาหน้าเดียว แปลเอาแต่ว่าความพอใจในกาม คือความพอใจในเพศ เรื่องผู้หญิงผู้ชายเท่านั้นเด้ จริงมันแปลได้หลายกว่านั้น เอาความพอใจเจ้าของเป็นใหญ่ พอใจในดอกไม้ พอใจในเสื้อผ้าสวยงาม พอใจในเครื่องสำอาง พอใจในรสชาติอาหาร พอใจในกลิ่นหยังต่างๆ ถ้าของกะกลิ่นผู้อื่นมานี่ บ่ถูกใจกูนี่ เฮ้ย จั่งซั้นจั่งซี้โลด นั่นแหละ ความยินดีพอใจ กามุปาทาน ฉะนั้นวิธีที่เฮาสิควบคุมได้ก็คือให้ภาวนาไว้ ถึงทำการทำงานนั่นแหละ เอาตามฐานะอันควรที่เจ้าของสามารถเฮ็ดได้ ถ้ามันปล่อยวางได้อีหลีมันอยู่บ่ได้ดอก บวชเนาะ <laughs> บวช มันสิเป็นจั่งซั้นนา เอานา ผู้ใดไปถึงอารมณ์นั้นจุดนั้นแล้ว อยู่บ่ได้ คำว่าอยู่บ่ได้บ่แม่นเดือดร้อนเด้ มันนั่งสิมีดอก ในความรู้สึกของบุคคลผู้นั้นสิเห็น มันสิมีเหตุผล ความจำเป็น ความหลายๆ อย่างที่เฮ็ดให้เฮาออกมาได้ บ่แม่นความบ่พอใจในอันใดอันหนึ่งเดือดร้อนเด้ บ่แม่นแบบนั้น <coughs> นะครับ มันมีเหตุ มันก็มีปัจจัย เพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี คือว่านั่นแหละ ถ้ามันมีแบบนั้นแบบนี้แล้ว โอ้ สมควรที่เฮาสิออก ออกจากกาม มันเป็นของมันนา ฉะนั้นให้ทุกคนรักษาอารมณ์มันเป็นกุศล สจิตตปริโยทปนัง จักกะละ พวกเฮาท่องอยู่ จื่อได้จักเทื่ออยู่บ่ ท่องอยู่ดูๆ อย่าล้ม เอ้ย <laughs> สจิตตะปริโยทปนัง จงทำจิตให้ขาวรอบปลอดแล้วจากอกุศลทั้งปวง อย่าไปคิดนะ มันบ่ดี เพราะเรื่องอกุศลทั้งปวง คิดแล้วเจ้าของเดือดร้อน คิดแล้วเจ้าของกังวล บ่สบายใจนั่นแหละ เอิ้นว่าอกุศล คิดถึงกุศลไว้ พุทโธไว้ เอาบัดนี้ <laughs> มันก็สงบระงับขึ้นมาในระดับหนึ่ง สงบระงับ อันนี้ พุทโธ พุทโธ พุทโธน่ะ ส่วนเรื่องปล่อยวางเอาไว้ซะก่อนนะ ปล่อยบ่ทันได้ดอกเดี๋ยวนี้ ขนาดซังตาจุ้ยหัวขอหล่อคักปานก็ยังคิดฮอดอยู่แหม ซังอิหยังบ่เป็นแบบนั้น แต่ว่าซังก็บ่เลิกจักเทื่อเนาะ คือว่าหนีมาบวชถ้าซัง <laughs> เพราะนั้นก็โทรหากันอยู่ หนาวบ่ ว่าซั่น เบ้ย <laughs> หนาวบ่ ฝนมันตกเลยซะ ฝนอยู่พุ้นก็ตก ฝนอยู่พี้ก็ตก มันเป็นห่วงกัน นั่น เห็นบ่ล่ะ หนาวบ่ ห่มผ้าอยู่บ่ล่ะ ว่าซั่น พุ้นเด้ จักมาห่มผ้าให้พุ้นแหล้วเนาะ <laughs> สิธรรมดาบ่ จั่งซั้นแหละ โอ้ย อยู่แม่นของง่ายๆ ปานใดเด้อ ยากที่สุด การตัดอารมณ์ตัวนี้ ยากที่สุดเลย ผู้ใดตัดอารมณ์ทางกามราคะ เกี่ยวกับเรื่องทางเพศได้ ผู้นั้นก็สบาย บ่ต้องกลับมาเกิดอีก เว้าลัดเอาโลดเนาะ ได้ฟังฮอด เป็นตาเฮ็ดได้แล้วบ่เดี๋ยวนี้ ยังอยากได้ผัวอยู่บ่
บ่ค่ะ
มันบ่ได้เกี่ยวกับเฒ่า ก็บ่เฒ่าเด้ อันนี้มันอยู่ที่ใจเด้ รู้จักบ่ ใจมันบ่เฒ่าจักเม็ดเด้อ สิบอกให้ พวกผู้เฒ่าหลายๆ อัน พวกผู้ชายเว้ากัน เห็นเด็กน้อย 18 20 จั่งซี้ โอ้ย แกะปากใส่ กูเบิ่งเด้ ว่าเด้ เบิ่งดูหั่นมันใกล้สิตายเบิดแล้ว แม่นบ่ล่ะ มันเกี่ยวกันอยู่บ่กับร่างกายเฒ่า ผู้หญิงก็คือกัน ข้อยก็ไปแอบฟังลองเบิ่งอยู่ ก็เว้าเดียวกันนั่นแหละ <laughs> อุ้ย สมันงามเนาะ เขาว่าเด้ <laughs> ก็เห็น ก็ยินอยู่ เขาเว้ากัน เว้าเดียวกันนั่นแหละ เว้าไปทางเดียวกันนั่นแหละ ทั้งผู้หญิงเฒ่า หรือผู้ชายเฒ่าก็ซ่าง นี่แหละ จั่งว่าใจมันบ่เฒ่า การงานทุกสิ่งทุกอย่าง การเรียนหนังสือ คนเฮาตั้งแต่น้อยขึ้นมา บ่ว่าสิเฮ็ดการเฮ็ดงานหยังก็ซ่าง ต้องสอนกันเนาะ แม่นบ่พวกเจ้าว่า ดำไฮ่ดำนาก็ต้องสอน กอเอ๋ยกอไก่ เรียนหนังสือก็ต้องสอน มีเรื่องเดียวบ่ต้องสอนเนาะ พวกเจ้ารู้จักบ่ล่ะเรื่องใด <laughs> บัดไปฟาดกันเอากันนั่นนะ มันคือบ่ได้สอนยาก พ่อแม่ผู้ใดสอนอยู่บ่อยู่นี่ สอนกันว่าเฮ็ดกันจั่งซี้เด้อโส นี่มีอยู่บ่ บ่มีนะเนาะ ปู่ย่าตายายไผก็บ่สอน พ่อแม่ไผก็บ่สอน ครูก็บ่สอน บ่มีโรงเรียนสอนเนาะ มันคือเฮ็ดเป็นหึ เนาะ <laughs> เงิดบ่ซั่น บัดให้ไปดำนาแหละ เฮ็ดบ่เป็น หักคอกล้า ก็ว่าเด้ เนาะ ถ้าสิไปปลูกผักก็ไปเบิ่งนำผู้อื่นซะก่อน เฮ็ดหนานจั่งซี้ เจ็บหญ้าออกจั่งซี้เนาะ ก็ไปเรียนหนังสือก็ไปสมัคร กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล่าอยู่ในพุ้น แต่ว่าท่องสูตรคูณก็ท่องเอา แล้วก็ใช้วิธีบวกจั่งซั้นซี้ บัดผัวกับเมียเอากันนั่นนะ คือไปลัก คือไปลี้เฮ็ดกันอยู่ในหม่องคนบ่เห็นพุ้นเนาะ คือเป็นทั้งสองคนนั่นแหละ เป็นทั้งสองเด้ <laughs> แม่นบ่พวกเจ้าว่า หรือพ่อแม่ผู้ใดสอนอยู่บ่แนวนี้ บ่มีนะเนาะ มันคือเป็น นั่นแหละ นี่เอิ้นว่าผัสสะที่มันมีอยู่แล้วในกามารมณ์ ผู้ใดข้ามตัวนี้ได้ ผู้นั้นก็จบละ บ่ต้องเว้าถึงอรหันต์ดอก เอาอนาคามีก็พอแล้วเนาะ <coughs> ไปทรงอารมณ์กันเป็นกุศลไว้เด้อ ภาวนาไปจนเฒ่าหลับพุ้นล่ะ ไปพอเมือ โอ้ย ยายบุญหูหนวกก็ได้ยินเด้